เลิกเจ้าชู้ยัง
โอ้คำถามกูคำถามไม่มีแบบพี่ก้าเขาบ้างเหรอ
ก็เลยเป็นที่มาของเม้ง
เม้งไปตำนานเม้งไป
แม่งคือใครก็ไม่รู้นะทุกวันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าเราต้องเบียดเบียด main stand อ่ะมีเออเบียด
เบียดเบียดเลยเหรอ
เบียด main stand
ใช้คำว่าเบียดเลยใช่ไหม
เบียดเบียด main stand
อืม
ชนไหล่ anti-hero
อืมเจ้าของก็ไปดูบอลเดี๋ยว
ตบกระบาล เอ็น อาร์
<laughs> พูด
เตะตัดขาขอบสนาม
ไปไล่อ่านอยู่เหมือนกันแต่ว่าช็อตที่คุณให้ผมทำอ่ะ
มีมีอะไรที่มันสะดุดสะดุดขึ้นบ้างไหมแบบเอ้ยแรงเว้ยจำได้อะไรเงี้ยมีไหม
มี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 อยู่ช็อตหนึ่ง
เช่นเช่นเช่น
ทำไมไม่หาคนมีความรู้มานำเสนอครับเออคือเป็นคำไม่หยาบนะ
เออ แต่มันแรงว่าแบบ
แต่จึกนิดนึง
แต่ว่ามึงไม่มีความรู้เรื่องบอลน่ะ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะผมชินโมนะครับแล้ววันนี้ครับเล่นบ้านโม อี พี นี้ครับหลังจากเราสัมภาษณ์พี่ก้าซีดลิงไปนะครับเรามาอยู่กับ partner ผมครับในการทำฟุตบอลรีแอคนะครับซึ่งเขาเป็นเพื่อนผมสมัยมัธยมปลายนะครับเราอยู่กับพี่เฮงนั่นเอง
ครับสวัสดีครับ
เออไม่ตื่นเต้นนะ
นิดนึง
คำถามแรก
เออ
เลิกเจ้าชู้ยัง
โอ้คำถามกูคำถามไม่มีแบบพี่ก้าเขาบ้างเหรอ
ฮะ
คำถามแบบดีๆอย่างนั้นอ่ะ
ผมอยากให้คุณผ่อนคลายเออผ่อนคลายผ่อนคลาย
อ๋อใคร เลิกนานแล้วเออ
เลิกกันแล้วแสดงว่าเคยเจ้าชู้
มันก็ต้องมีบ้าง
อ่ามี
คุณก็เคย
อย่าแทงย้อนอย่างนี้ ไม่ควร
อ่าโอเค
นะคำถามแรกแบบจริงจังนะทีนี้นะ
อืม
ผมอยากให้คุณแนะนำตัวให้คนดูซะหน่อย
ฮะ
ว่าอยากให้เขารู้จักอะไรในตัวคุณแนะนำกับคนดูนิดนึง
อ่าครับชื่อเฮงนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาเป็น partner ของช่อง ซี เอ็น เอ็ม นะ
จ้ะ
ก็ตอนนี้เรียกว่าเต็มตัวได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เรียกเต็มตัวได้แล้วเนาะ ก็เป็น
มีลูกมีเมียแล้วครอบครัวสบายดี
มีลูกมีเมียมีครอบครัวสบายดีคุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
เออ เออ ไม่ของผมไม่แนะนำ
อ๋อแน่นอน
ช่วยช่วยแนะนำไม่เฉย
ก็ผมไม่มีอะไรบทบาทของผมก็คือเป็นเหมือน
อืม
partner เอ่อเป็นคนผู้ช่วยในส่วนหนึ่งของการทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม อืมอืม เออ
แล้วก็เป็นคนที่ อย่าหาสาระเยอะ
โอเค
เออเป็นคนว่าอย่าอย่าคาดหวังในตัวผมเยอะเพราะผมไม่ได้สายข้อมูลไม่ไม่ได้สายอย่างนั้นคือเอ่อวิจารณ์พูดคุย
โอเคได้ อืม อ่าอ่า
feel เหมือนคุยเล่นเป็นเพื่อนกันมากกว่า
จ้ะ
จะเป็น feel นั้นมากกว่า
ประมาณนี้
อ่าใช่ประมาณนี้
ก็คือผมต้องบอกกันว่าว่าพี่เองเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสมัยมปลายนะเรียนโรงเรียนเดียวกันมา
ใช่
ช่วงวัยเรียนสักหน่อยแล้วกัน
อืม
ระหว่างเราสองคนเนี่ย
อืม
ผมพาดพิงคุณก่อนแล้วกันก็คือว่าตอนสมัยที่เราเรียนมปลายเนี่ยคือ
อ่า
เอ่อ มุมของผมนะคุณคือเป็นเด็กวงโยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคุณในโรงเรียนเท่าไหร่
อืม ใช่
เห็นคุณอีกช็อตหนึ่งก็คือเวลาคุณเล่นบาส
อ่าเล่นกีฬา
เออเล่นกีฬา
อืม
อันนี้คือภาพที่ภาพจำที่ผมมองคุณ
ที่เห็น
เออสำหรับคุณนี่คุณมองผมเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งก่อนที่จะเจอตัวก็คือเราจะได้ยินชื่ออ่าไอโมเนี่ยมามาเป็นระยะระยะคือเรารู้จักกัน
ในแง่ไหน
เอ้ยกันในแง่ดีเพื่อนกันแหละเพราะว่าเพื่อนก็เป็นเพื่อนของเพื่อนใช่ไหมเราก็จะรู้จักกัน
เออ เออ อืม
อยู่คนละห้องอะไรเงี้ยเราจะเรามีเจอกันแหละ
อืมอืม เออ
เออแล้วก็ ของโมมันจะเป็นสไตล์แบบว่าไปทาง อ่าร้องเพลงเล่นกีฬา
เด็กกิจกรรม
อ่าเด็กกิจกรรมเหมือนกันแต่คนละคนละโซนกันว่าของผมจะไปทางดนตรีใช่ไหมล่ะ
อืม อ่าอ่า อืมคือเมื่อก่อนเราไม่ได้สนิทกันมากเพราะเราเรียนคนละห้องกันเรียนคนละสายกันสำหรับผมนะเหมือนกับว่าชีวิตของเราสองคนเนี่ยมันมา
อ่าใช่
แนบชิดสนิทกันเนี่ยสำหรับผมคือตอนรอดอ
อืม อ่าใช่
คุณจำได้ไหมว่าตอนรอดอได้อันนั้นช่วงปีไหน
เอ่อมสี่
สมัยก่อนเราเรียนวันวันทุกวันจันทร์ไหมรอดอ
วันจันทร์วันจันทร์ช่วงบ่าย
ใช่ไหม
ใช่เราจะเราเราจะเราจะมาเรามาโป๊ะกันเนี่ยสองคนเนี่ยคือตอนรอดอ
อ่า ปีปีไหนปีสองปีสามปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีแรกเลยเอ้ย เออปีสองสิต้องปีสองรอดอปีสองประมาณมห้า
ปีสองเป็นต้นไป อ่า
อ่าประมาณมห้าเพราะว่าเราไปหาไกลแล้วเราเราอยู่คู่กัน
อ่า อ่า
เราอยู่เต็นท์เดียวกัน
ภาพจำตอนนั้นสำหรับคุณเป็นไงบ้างในเต็นท์เนินที่เราอยู่ด้วยกัน
เราสนุกนะเพราะว่าเต็นท์เราเราเราสองคนจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปวุ่นวายเลยอะใครอ่ะเออเราอยู่ของเราไม่แต่เราจะวุ่นวายนะ
อืม เออ ใช่ใช่
แต่มันสนุกดี
แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหากับครูฝึกเท่าไหร่
ใช่เราจะเราจะเป็นคนแบบว่าเขาให้ทำอะไรเราก็ทำเออเราจะไม่ใช่พวกแบบว่าเออ
เออ ไม่บ่น ไม่บ่นไม่อู้
เราจะไม่ใช่พวกแบบว่าขวางโลกแบบเออทำไมอ่ะครูทำไมผมต้องทำใช่ป่ะเออ
อืม เออ เออ
คุณกับผมจะแบบว่าเออก็ก็ไปก็ทำอะไรก็ทำพักก็พักก็คุยปกติเออเราจะไม่ได้เป็นสายนั้นนะ
อืม อืมอืม เออ ใช่รักสงบ
เออ รักสงบ
ตอนรักรักสงบมีช่วงเอ่อช่วงรอดอที่เราเจอกันบ่อยเนี่ยก็จะมีตำนานหลายอย่าง
ใช่
ที่เราสองคนเนี่ยได้นำเข้ามาในกลุ่มของเพื่อนเรานะเพราะว่าต้องบอกว่าโรงเรียนเราเนี่ย รุ่นของเราเนี่ยค่อนข้างสนิทกันมาก
อืม
นะครับแล้วจะมีประมาณเรื่องสองเรื่องจากเขาชนไก่ที่เราที่เรานำพาเข้ามาในกลุ่มนะ
ใช่ เออ
เรื่องแรกสำหรับคุณคือเรื่องอะไร
สำหรับผมที่มันที่มันยังติดใจคือที่เราคุยกันเรื่องเม้ง เออมันจะเป็นเรื่องเม้ง
เอางี้ดีกว่าเอ่อคุณเล่าในมุมมุมคุณก่อนแล้วกัน
อ่า
เรื่องของเม้งเนี่ยคืออะไร
มันเป็นช่วงที่
ตอนตอนนั้นเราเราฝึก
เออ
เสร็จแล้วเป็นช่วงที่อาบน้ำยังยังไม่อาบมั้ง
อืม ยังไม่อาบแต่กินข้าวกินข้าวเสร็จเออกำลังกำลังจะ
กินข้าวเสร็จกินข้าวเย็นเสร็จ รอรอเขาชนไก่
กำลังจะไปอาบน้ำแล้วเข้าพัก
เออ ระหว่างที่เดินเดินเตะเตะกันอยู่ช่วงพัก
เรา เออเออก็เดินเดินแต่เดี๋ยวก็มีมีเหมือนกับเด็กโรงเรียนอื่นเพื่อนโรงเรียนอื่นเพราะว่าไปค่ายมันมีหลายโรงเรียนใช่ไหม
อืม อ่าชุดรอดอ ชุดรอดออ่า
ช่วยดอมันก็เดินเข้ามา น่าจะทักคุณนะไม่ได้ทักผม
ทักผมทักผม
เออทักคุณแล้วเดินเข้ามาเม้ง จำเราได้เปล่า มันภาพที่เห็นคือไอ้นี่เขาก็ยืนเหนือหลา มันพูดกับใครวะ สุดท้ายมันก็เดินเข้ามาหาคุณมันก็เดินเข้ามาหาคุณว่า เราไง เราสุชัยไงจำได้ไหม แล้ว แล้วสุชัยไงเด็กๆที่เรากระโดดน้ำเล่นด้วยกันน่ะที่ไว้ผมแก่อะ
เออ เออ แล้วผมตอบว่า
เออเออจำไม่ได้หรอ <laughs>
ไม่นี่ไงก็ตอนนั้นได้โดดเล่นกับวิเชียรน่ะที่มันมัดจุกอ่ะ
เออ เอออันนั้นเขาก็พยายามพูดรำลึกให้ไอ้นี่มันนึกภาพออก
เออ
เจอนี่ก็บอกว่า เออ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 จำได้แล้วก็ตามหามันไป
จำได้จำได้ บอกไปก่อนนะ
เออว่าเฮ้ย ดีใจว่ะเจอเออเดี๋ยวกูไปก่อนเออไปแล้วมันก็หายไป
เออ เออ เออตอนนั้นแล้วมึงมาถามมาถามกูรู้จักรู้จักเหรอ
ก็ รู้จักกันเหรอเออไม่ไม่
ไม่อะ คืออย่างนี้ตอนนั้นอ่ะมุมเล่าในมุมผมนะก็คือว่าเดินกับมันอยู่กับไอ้เฮงเนี่ยแล้วอยู่ๆมันมีเด็กโรงเรียนอื่นมาทัก ว่าเม้งจำเราได้ไหมหูผมอ่ะ
อืม
มันได้ยินว่าเฮง
เออ
เพราะว่ามันสระเองเหมือนกันแต่ตามันอะหันมามองผม
อืม เออ
จำเราได้ไหมผมก็แบบ จำไม่จำไม่ได้อะ
อืม
สุชัยไงเราสุชัยจำได้เปล่า
คือ
เออผมก็แบบ
<laughs> ชอบชอบตรงแบบไม่ผมแกะเด็กๆอ่ะ
เออตอนเด็กเราไว้ผมแกโดดน้ำด้วยกันอะแต่ผมก็แบบผมไม่อยากหักหน้ามันอะคุณเข้าใจอารมณ์นี้ไหมผมไม่อยากหักหน้าใครไงผมก็เลยบอกเออเออจำได้จำได้จำได้
เออเออ ถ้าคุณทักว่าไม่ใช่อ่ะมันจะเสีย self มากนะ
ใช่
เออเพราะมันดิ่งเข้ามาแล้วอ่ะ
คือมันมุ่งคือมันมั่นใจมากว่ามันรู้จักกูอะ
อืมว่ามันใช่เออ
เออกูก็เลยตอบไปว่าแบบเออรู้จักรู้จักรู้จักเออโชคดีดีดีที่ได้เจอดีใจว่ะเออเดี๋ยวไปก่อนนะมันก็ไป
อืม อืม เออ
ทีนี้อันนี้คือตำนานเม้งซึ่งเราสองคนอ่ะก็เลยไปเล่าให้ เพื่อนฟัง
ให้เพื่อนเออให้เพื่อนเพื่อนฟัง
เพื่อนโรงเรียนเดียวกันฟังทีนี้เพื่อนผมมันก็เอามุกนี้ไปเล่นกับโรงเรียนอื่น
ทักเขามั่วหมดเลย
เราเองไงเต๋าจำได้เปล่าเออก็เลยเป็นที่มาของเม้ง
เออ เม้งไปตำนานเม้งไป
แม่งคือใครก็ไม่รู้นะทุกวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะและนี่ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าความทรงจำของผมกับเฮงนะที่แบบว่ามา cross มาสนิทกันช่วงนั้นนะครับ และทีนี้กลับมาในช่องเราเราทำเกี่ยวกับ react อาร์เซนอลเนาะ
อืม
ถามพี่เฮงก่อนว่ามาเริ่มเชียร์อาร์เซนอลได้ยังไง
คือจริงๆเริ่มเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยผมมา เริ่มเชียร์มาตั้งแต่ยุคไร้พ่าย
อืม
เริ่มรู้จัก
รู้จัก
รู้จักใช้คำว่ารู้จักนะคือเริ่มมาเริ่มเชียร์
แต่ยังไม่ได้ติดตามขนาดนั้น
ใช่คือเริ่มเริ่มเชียร์ก็คือรู้จักไร้พ่ายแต่เราก็ยังไม่ได้โตขนาดนั้นหรอกเราก็ดูแค่ว่าเออสนุกเอ้ยทีมนี้มันเก่งเว้ย
อืม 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 เท่เท่
อ่าเท่เราได้มีอะไรเรื่องไปคุยกับเพื่อนได้อ่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะผมก็เชียร์แมนยู
อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
ก็คือพ่อผมก็ดูบอลอะไรมาตอนนั้นก็แมนยูแต่ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูแบบว่าคนนี้ชื่อนี้ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยก็คือเด็ก
อืม อืม
มา มาจูนติด เริ่มเชียร์เริ่มมันก็จะมี story ในชีวิตแต่ว่ามี story ก็คือพอผมโตมาระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่วงที่ผมซ้อมวงโยนี่แหละ
อืม
ผมไปติดวงเอ่อเยาวชน
อืม
ของประเทศนี่แหละ ก็ไปซ้อม
ประเทศเลยเหรอระดับประเทศเลยเหรอ
ของประเทศคือคือเหมือนว่าต้องไปออดิชั่นนะ
คุณเล่นเครื่องดนตรีคุณเล่นเครื่องดนตรีอะไรบอกคนคนดูนิดนึง
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดไปบางคนไม่รู้จักอาจจะเป็นอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเชิงคลาสสิกก็จะเรียกว่าทรอมโบน
อ่าทรอมโบน
อ่าที่มันเป็นแบบสไลด์สไลด์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
อ่าอ่า
marching band ก็คือแปรขบวนเปล่าเนี่ยมันเรียกว่าบาริโทนมันจะถือเหมือนกันแต่ตัวใหญ่หน่อย
อ๋อ อ๋อไม่น่าคุณสไลด์เก่ง
เออธรรมดาข้อมือโหดเลยทีนี้มันจะมี
<laughs>
staff coach คนหนึ่งชื่อว่าแมท
เป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งที่เขาชวนเอ่อเชิญมาสอน
แมทแมท
อ่าแมทแล้วก็เรียกไอ้แมทไอ้แมทเออคนไทยเรียกไอ้แมทเนี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ซ้อมอยู่นี่มันซ้อมเหนื่อยมากแม่งเหนื่อยมากแล้วคืออย่างอย่างเงี้ยเวลาซ้อมมันน้อยเขาก็ต้องรีบทำผลงานรีบอะไรทุกคนก็จะมีกระติกน้ำที่วางไว้ข้างทาง
อืม อืม อืม
ผมก็อ่าภาษาอังกฤษเขาเรียก quick drink รีบไปกินแล้วรีบกลับมาซ้อมต่ออ่าจะไม่เหยียบพักสิบนาทีเบรกไม่มีอ่าไม่ใช่เบรกเออเป็น
อ่าอ่า ไม่ใช่เบรก เป็นควิกดริงอ่า
quick drink ทีนี้วันนั้นอ่ะมันมันซ้อมแล้วมันไม่ดีแม่งไงซ้อมคุยนั่นแหละซ้อมจนนี้เหนื่อยมากจนมันบอกว่า เออแบบว่าไม่รู้จะซ้อมยังไงแล้วมันก็ให้ทุกคนมายืนเป็นครึ่งวงกลม
อืม
แล้วมันก็ถามว่าเฮ้ยคุณชอบทีมอะไร
อืมฮึ
เออไอ้นั่นก็แมนยูครับ
อืม
แม่งก็ซ้อมต่อ
ซ้อมต่อ
ซ้อมซ้อมต่อซ้อมต่อพอแม่งเบรกอีก
อืม
เฮ้ยคุณชอบคุณเชียร์ทีมอะไรมันบอกว่าลิเวอร์พูลแม่งซ้อมต่ออีกซ้อมต่อเออแต่เราเราเชียร์อาร์เซนอลอยู่แล้วใช่ไหม
อืม เออไม่ยอมไม่พัก เออ เออ
พอหนึ่งเวลาปุ๊บเฮงคุณเชียร์ทีมอะไร
อืม
ผมก็เลย อาร์เซนอลครับบอกเอ้ยโอเคอาร์เซนอลโอเคพักเบรกเห็นไหมแม่งได้เบรกประมาณห้าถึงสิบนาทีเลยนะรอบนั้นอ่ะ
พักพัก เออเออ
เออแม่งก็เลยเป็นความ
เพราะเราบอกอาร์เซนอล
เออใช่มันก็จะเป็น story ที่มาเรื่อยๆเราก็เราก็เชียร์มาตลอด
อืม ก็คือเหมือนกับว่าชอบอาร์เซนอลอยู่แล้วแต่ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นแต่ว่าพอ
ใช่
story เรื่องที่ไปซ้อมดนตรีนี่
หลายๆเรื่องอ่ะอืมอืมอืม
ทำให้เป็นแบบ เหมือนประทับตาไว้ว่า กูเนี่ยเด็กปืน
เออเด็กปืนเพราะว่าผมแม่งเหนื่อยมาก
ประมาณนั้น อืมอืม
เออแม่งเหนื่อยแล้วแม่งอยากแม่งหิวน้ำมากมันต้องการกินน้ำแล้วพอช็อตนั้นเราทำให้เราแบบเออเชี่ยทีมนี้มันเริ่มมีอิทธิพลกับตัวกูแล้วแต่เราก็จะดูมาตลอดดูบ้างไม่ดูบ้าง
อืม อืมอืมอืม อืม
เพราะว่ามันไม่ได้สนุกเหมือนทุกวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลสไตล์มันแต่ก่อนมันไม่สนุกทุกวันนี้
ใช่ กว่าจะมาเจอทีมที่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
นะครับหลายๆคนที่ติดตามผมมาอาจจะรู้นะครับว่าที่ผมหายจาก YouTube ไปช่วงหนึ่งเพราะผมไม่รู้จะทำอะไร
อืม
แต่จุดเปลี่ยนที่ได้กลับมาทำ YouTube เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าพี่เฮงนะครับ คือวันนั้นพี่เฮงเขาทักมาหาผมว่าถ้าเราแบบ คือส่งคลิปมาด้วยนะ
อืม
ว่าแบบว่าถ้าเราทำแบบนี้คนจะดูไหมอะไรเงี้ยก็คือการ react ฟุตบอล
อืม
ผมถามพี่เฮงก่อนว่า วันนั้นน่ะ คิดยังไงถึงส่งคลิปนั้นมาแล้วถึงมาถามว่า ทำแบบนี้คนจะดูไหม วันนั้นอะไรดลใจคุณ
คือต้องบอกกันว่า หนึ่งเลยเราเราดูบอลคนเดียว
อืม
เพราะว่าเรามีเริ่มมีครอบครัวละ
อืม
เราเริ่มทำงานเริ่มทำงานเราก็ไม่มันอยู่ในจุดที่แบบเราไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเราอยู่บ้านเราติดบ้านละ
อ่าอ่า
เออเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเกมละ
อืม
มันก็จะดูบอลเราก็เชียร์บอลทีมที่เราเชียร์เนี่ยทีนี้ปุ๊บผมก็นึกขึ้นได้ว่าคุณก็ชอบทีมเดียวกับผม
อืม
เวลาบอลเตะหรือบอลจบคุณก็จะเห็นว่าผมก็จะแชทมาคุยกับคุณหรือไม่ก็บอลเตะอยู่ก็จะแชทมาคุยตลอด
อ่า
จนมีวันหนึ่งผมไปเลื่อนแชทไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนเหมือนเลื่อนเลื่อนฟีดดูดูเออแล้วมันก็เจอคลิปหนึ่งด้วย
เลื่อนฟีดดูดูคลิป
เฮ้ยเขาเชียร์อะไรกันวะ เฮ้ยมันน่าสนุกดีว่ะก็เลยชวนว่าเฮ้ยคุณทำไหมเดี๋ยวผมมาช่วยถ้าคุณจะทำอ่ะทำด้วย
อ่า เออ นั่นแหละก็คือเป็นจุดเริ่มต้นคือตอนนั้นนะผมมาหาพยายามหาคอนเทนต์อยู่เพราะว่าผมอะยังอยากทำ YouTube นะแต่ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมไม่ได้เล่นเกมแบบเมื่อก่อนแล้วพอมันทำมาปุ๊บผมซื้อกล้องเลย
อืม เออ
ซื้อกล้องซื้อไมค์เลย
เออ
มันจะเห็นทุกอย่างว่าผมจริงจังแค่ไหนคือผมลงทุนแม่งหมดอะซื้อฟงซื้อไฟนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เริ่มทำเลย
เออ เออ เพราะว่าคลิปแรกเราใช้ iPhone
ใช่ใช่คิดว่าใช้โฟน
แล้วก็เอาเอา iPad อัดเสียง
เออเออ
เออ
คือตอนนั้นแบบว่าอุปกรณ์ไม่มีอ่ะ
อืม
แต่แต่ว่าปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเร็วมากอุปกรณ์ครบแล้วนะครับเพราะว่าผมจริงจังอยากทำมันมากนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำแฟนปืนเล็กของเรานะ
ใช่
พอฤดูกาลที่ผ่านมาเรานี่ เอ่อยังไม่ได้แชมป์เนาะ
อืม
ถามพี่เองก่อนว่า ในเมื่อเรามาทำด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มมีคนติดตามในระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
อยากจะเห็นอาร์เซนอลไปในทิศทางไหน
ผมว่าเขามาถูกทางแล้วล่ะ
อืม
แต่แค่ว่ามันยังมันยังไม่ยังไม่ถึงจุดที่ ประสบความสำเร็จแบบนั้นอ่ะ
อืม
ก็ถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนเป๊ป
ฝันถึงขนาดไหน
ผมว่ามันต้องแชมป์สักปีแหละ
พีแชมป์พรีเมียร์ลีก
อืมมันต้องมีสักปีหนึ่งแหละเพราะเราใกล้มากแล้วมันจะค่อยๆขยับมา
อืมอืม อ่าเป๊ปไปเป๊ปไปก่อนไหม
มีแค่ โอ้โห
ได้ก็ดีได้ได้ก่อนเป๊ปไปก็ดี
อืมก็พูดยากได้ก็ดีเพราะว่าผมอยากให้ทีมเราได้ที่หนึ่งตอนเป๊ปอยู่
เออมันมันดูมันคือเป๊ปมันเก่งไง
อ่าใช่
ถ้ามันได้แล้วมันมันยืดได้อ่ะเออมันยืดได้
มันโรคจิตดีคือถ้าเกิดเราได้ตอนที่ปีที่ยังมีเป๊ปอยู่อ่ะมันจะเลิกกังขากางขากับพวกทีมที่มันชอบมาแซะเรา
อ่าแบบมึงได้ตอนเป๊ปไม่อยู่แล้วคนอื่นไม่เก่งเก่งไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
แบบมา เออ มึง มึงได้ตอนคอปไม่มีแล้วนี่มึงได้ตอนไม่มีเป๊ปแล้วมึงก็ง่ายๆดิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
เออ อ่า อ่า อันนี้คือคือความหวังว่า
อ่าความ
ถ้าก่อนเป๊ปยัง ยังยังอยู่เนี่ยขอให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสักครั้ง
อืม ใช่
อืม ในเมื่อถามถึงอาร์เซนอลแล้วถ้าต้องเลือกอาร์เซนอลหนึ่งในใจของคุณเลยหนึ่งคน
อืม
ผู้เล่นคนนั้นคือใคร
หมายถึงว่าสำหรับอาร์เซนอลเลยหรือว่าเหลือแต่ยุค
ตลอดกาล
ตลอดกาล ของผม
of all time
ก็คงไม่มีใครนอกจากองลีแหละ
เจเรียงลี
อืมองลีแต่ถ้าลองจากองลีมาสำหรับผมก็คือถ้าเป็นอ่า
อืม
ที่ผมเริ่มอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นองลีกับปิแลส
อ่า
อืม
สองคนนี้
ใช่สองคนนี้
ที่ชอบที่สุด
ใช่เพราะผมยังรู้สึกว่ายังไม่มีใครแทน
อืมแล้วถ้าถ้าถามคนถามพี่ก้าแล้วกัน
อืม
ถ้าต้องเลือกหนึ่งคนมายิงจุดโทษให้คุณโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน
อืม
ถ้าคุณถ้าคนนั้นยิงไม่เข้าอ่ะ ลูกเมียคุณเป็น single mom อ่ะ
เอาชีวิตเดิมพันใช่ไหม
ใช่คุณจะให้ใครยิงให้หรือคุณจะยิงเองไหม
โอ้โหแย่นะตายเลยอ่ะถ้ายิงเองนี่คือเหมือนโยนชีวิตทิ้งเลยนะ
<laughs> เออ เออให้ใครยิงให้
สำหรับผมเหรอ
อืมไม่จำเป็นต้องอาร์เซนอลก็ได้นะใครก็ได้นะ
อ๋อใครก็ได้เลยใช่ไหม
ใครก็ได้เลยใช่แต่ถ้าคุณไปเลือกเชลซีไปเลือกสเปอร์อะไรก็ไม่ได้นะ
ก็อาอาจจะอ่าอ่าอ่าใช่เออ
อาจจะเออจะโดนด่านะในคอมเมนต์อ่ะ
จะไปเลือกแฮร์รี่เคนอะไรก็ไม่ได้นะเออ
เออไม่ได้ไม่ได้ มันก็ไม่ควร
ถ้าสำหรับผมการยิงจุดโทษนะ
อืม
ผมก็ให้องลียิงแหละ
อ่า
เพราะว่า
ก็เข้าใจได้ครับมันก็คม
อ่า ถ้าสมมติยิงไม่เข้าแล้วผมตายเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
ตายในเงื้อมืออองลี
เออในมือองลีอ่ะในในในคนที่เราเลือกของเราเองเออ
<laughs> เออเราไว้ใจเขา
เอาไว้ยังไงเขายังไงวะแต่ถ้าเกิดเอาลองจากองลีมาถ้าเกิดแบบความการเดิมพันมัน
เออ มันสูง
อันนี้อันนี้คือชีวิตใช่ไหม
อ่าชีวิต
อาจจะลงมาหน่อยอาจจะแบบว่า เออแขนขาดขาขาดได้ลงมานะ ผมให้โอเดการ์ด
<laughs> โอเค
เอออืม
ทีนี้เดี๋ยวมาถามเรื่องของช่องแล้วบ้าง
อืม
เออเราทำมาได้ช่องใหม่ได้ประมาณเกือบปีแล้วมั้ยหรือประมาณหนึ่งฤดูกาลแล้วนะ
ปีกว่า หนึ่งฤดูกาลเต็มกับตอนเราเริ่มทำอ่ะประมาณสองเกมท้าย
นิดหน่อย อืมอืม
ของฤดูกาล
เออก็คือฤดูกาลกว่าแล้ว
อืม
ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้านะสำหรับผมสองพันกว่า sub เนี่ยเอาเป็นว่าคุณคาดหวังอะไรอะไรแล้วกัน
อืม
จากการที่มาดูบอลกับผมทุกอาทิตย์เนี่ย
ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวัง
อืม
ตอนแรกเราแค่ว่าเราได้ดูบอลกับเพื่อนเราได้เชียร์ทีมที่เราสนุกคือแบบมันคนจะคนเรา
อืมอืม
feel กับเราเชียร์ที่บ้านเราเชียร์กับเพื่อนเรามีพูดคุยเรามีเอ่อคุณผู้ชมมา
อืมอืม คุยพูดคุยด้วยกัน
พูดคุยด้วยกันมันก็จะสนุกอีกแบบไม่ได้คาดหวังอะไรว่าจะต้องโด่งดัง
เออ อืม อืม
หรือว่าอะไรก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือ สนุกแหละ สนุกไปกับมัน
อืม
เพราะทำอะไรที่เราที่เราทำแล้วสนุกมันมันก็จะ
มันจะดี
ธรรมชาติแล้วมันก็จะไปได้เรื่อยๆ
อ่า
อืม
ก็คือมีความสุขกับในในสิ่งที่ทำอยู่
คิดไว้ ใช่ใช่ผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าผมจะเป็น
อืม
influ แบบระดับโด่งดังอ่าอ่าไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นอะเพราะว่า
ไม่ต้องคิดเงินอะไรเยอะแยะอ่า อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มา way นั้นอะ
อืม
ผมไม่ได้มาทางสายนั้น
อืม
อืมผมมาทำกับคุณเพราะว่าคุณก็เป็นเพื่อนผมแล้วก็คุณชอบทีมเดียวกับผม
อืม
เราคุยถูกคอกันแล้วก็
ดีกว่าดูคนเดียวที่บ้าน
เออเพราะว่าดูที่บ้านบางที
นะ
ต้องดูเงียบๆเงี้ย
อืมอืม
เออบางทีเปิดเสียงก็ไม่ได้
อืม
อืมปิดไฟดู
เดี๋ยวเมียด่า
เออบางทีลูกนอนเงี้ย
<laughs> น่าสงสารจริงเออผมผมคิดว่าวันหนึ่งอ่ะอยากจะพามันไปดูบอลที่อังกฤษ
อืม
ไปด้วยกันอะไปที่เอมิเรตสเตเดียมอ่ะ
อืม ใช่
ถึงวันนั้นมันคงจะแบบ ยอมมองย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะ
โอ้ อืม
ว่าคงจะมีความสุขมากนะ
ใช่ใช่
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
การที่ผมเลือกมาทำกับคุณแบบจริงจังแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งก็คือเราคุยกันไว้แต่แรกแล้วว่าเราไม่ได้ทำ จะไม่ทำช่องแบบ ซีเรียส
อืมอืม
เราจะไม่ทำช่องกันแบบว่า
ข้อมูลจ๋า
ข้อมูลแน่น
อ่า
ต้องแบบโหต้องเตรียมตัวต้องอะไรมันอย่างเงี้ย
อ่า
พอมันไม่ได้มีอะไรมากดดันหรือเหมือนกับบังคับเรา
อืม
มันค่อนข้าง
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ enjoy อ่ะ
enjoy เออ
มันมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยต้องทำการบ้านเราต้องไปนั่งหาข่าวเราต้องไปหาข่าวข่าวต้องกรองก่อน
ใช่ใช่ อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยว
เชียร์หนึ่งอย่างเดียวอะไรอย่างงี้เออ
เอออะไรใช่
อืม
มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะถ้าเกิดคุณมีความคิดแบบผมแบบคือผมก็อยากจะมานั่งทำแบบคุยแล้วคุยแบบคุยไปเรื่อย
อืมอืม อืม อืมอืม
พูดอะไรก็พูดจะแซะใครก็แซะ
อืม อืมอืม
เออหยอกคนโน้นหยอกคนนี้
อืม
นะเหมือนที่คุณชอบหยอกคนอื่นอ่ะ
ผมหยอกใครอะคุณ <laughs> จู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 
<laughs> แล้วก็คือคุณเอาผมมาสัมภาษณ์หลังจากพี่ก้านะ
เออ อืมอืมอืม
คือคนสาระในคนละเรื่องเลยนะ
คือพี่ก้าเขาเป็นสายสาระอยู่แล้วเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมคิดว่าคือที่ผมพาคุณมาทำคลิปเนี้ยเพราะว่าผมอยากให้คนรู้จักคุณมากขึ้นแล้วก็
เออ เออ อืม
เอ่อคือทุกคนทีมงานทุกคนผมก็อยากให้ความสำคัญแหละ
อืม
อืมคือพี่ก้าเขาจะเป็นเขาจะเป็นสายรีวิวนักเตะสายแบบข้อมูลอยู่แล้ว
ข้อมูล
แต่ของเราอ่ะอย่างคุณเนี่ยมันมันตรงข้ามอ่ะ
อืม
คือคุณจะไปเอาข้อมูลจากคุณเยอะแยะก็ไม่ได้เพราะว่า
<laughs> ต้องบอกว่าสไตล์เราคนละแบบ
ดู ดูจากคอมเมนต์ที่ด่าคุณก็ได้อ่ะ <laughs> ช่องนี้ผมคุยกับเฮงมาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำคลิปด้วยกันว่า อยากให้มันเป็นเหมือน community หนึ่งที่ แฟนอาร์เซนอลได้มา พูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมตอนแพ้แล้วอาจจะมาบ่นด้วยกัน
อืม
ตอนที่ชนะก็มาร่วมยินดีด้วยกัน
อืม
หรือถ้าเป็นแฟนทีมอื่น ก็เข้ามาล้อเลียนเรา
เออมาล้อเราได้
แบบเห็นไอเด็กสองคนนี้เป็นเด็กปืน อยากจะเข้ามาล้อเรา
อืม
คือเราวาง position ช่องไว้แบบนั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่เน้นข้อมูลเลยมาก แต่การเติมเต็มการเข้ามาของมิก้าเนี่ยก็เป็นการเติมเต็มทีมเรานะ ผมว่าถ้ามิก้าเข้ามาก็จะได้เรื่องสาระมากขึ้น
ใช่ใช่
ผมว่าเราต้องเบียดเบียด main stand อ่ะมีเออเบียด
เบียดเบียดเลยเหรอ
เบียด main stand
ใช้คำว่าเบียดเลยใช่ไหม
เบียดเบียด main stand
อืม
ชนไหล่ anti-hero
อืม แล้วขอก็ไปดูบอลเดี๋ยวนี้
ตบกระบาล เอ็น อาร์
พูด
เตะตัดขาขอบสนาม
พูดถึงแอนตี้ฮีโร่เนี่ยคุณลองขอตั๋วไปดูบอลไหมล่ะ
อืม เฮ้ย
<laughs>
แสนหกเขาคงจะให้มึงไหลเวน เออ นะครับ
ลางานเลยนะ
สักวันหนึ่งเราต้องไปดูบอลอังกฤษด้วยกันเออแล้วเรากลับมาดูคลิปนี้ย้อนหลัง
เออเราต้องดูด้วยกันแหละ อืม
นะ หวังว่าวันนั้นจะมีจริงนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละคุณ
อืม
พูดคุยแบบ
แล้วเราก็ไม่ได้มาคุยอะไรกันแบบนี้
เฉย
นานนะเพราะส่วนมากเรามาก็
ๆเออ
ไม่ค่อยมีสาระนะเออรอบนี้ก็ดูจริงจังดี
ใช่ใช่ เหรอคุณตอนเราคุณจริงจังเหรอ
เออ มันก็ดูแบบดูเป็นทางการอ่ะการที่มานั่งคุยนะ
มันรู้ คือผมอยากให้คนรู้จักคุณมากขึ้นว่าคุณเป็นคนยังไงก็เลยให้แนะนำตัวแล้วก็แบบเรารู้จักกันได้ยังไงเพราะว่าคนน่ะผมเชื่อว่าคนน่าจะรู้จักผม
อ๋อ
มากกว่าคุณอยู่แล้วเพราะผมทำ
อืม
YouTube มานานไง
อืม
อันนี้ก็เป็น อี พี สองของรายการ เล่นบ้านโมนะครับก็
อืม
รายการนี้ก็จะเป็นการเชิญแขกรับเชิญหรือว่า อินฟูช่องอื่นๆมาที่มาดูบอลด้วยกันเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ ก็อันนี้เราแนะนำตัวจากคนในช่องเราก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากดูใคร
อืม
อยากให้อัญเชิญใครเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกัน
ที่คำว่าอัญเชิญนะ
ใช่เพราะว่าช่องเรามัน สองพัน ซับอะคุณ
เออ
ช่องต๊อกต่อยอะใครเขาจะมานะครับ
แต่ว่าคุณคุณยังคุณมีฐาน เอฟ ซี แล้วผมยังไม่มีเลย
มีผมเห็นคุณสาวเข้ามาคอมเมนต์คุณอยู่ในไลฟ์อะ
สาวอะไร
สวัสดีครับพี่เฮงอย่างเงี้ยเออใครก็ไม่รู้เขาอาจจะปั่นแต่เขาก็เป็น
เหรอเขาอาจจะปั่นก็ได้
เอฟ ซี คุณไงเขามาเรียกหาคุณอ่ะเขาไม่ได้เรียกหาพี่โมเขาเรียกหาพี่เฮง
อ๋อ อืม อื
อืม
ม มีใครก็เห็น
อย่าให้รู้นะว่าไปหาแอบต่อใครไม่เอานะอ่าไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีเออไม่มีแหมเก่งจริงๆนะเก่งจริงๆนะเรื่องเผาบ้านเนี่ย
เลิกจะชูแล้วเลิกจะชูแล้ว <laughs> เลิกจะชูแล้วนะ
เลิกแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้วโอเค คือก่อนก่อนจะจากกันไปนะผมอยากจะพูดเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าเวลาทำชงทำช็อตอะไรเนี่ย
อืม
ทัวร์ลงคุณเยอะ
ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง ผมเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าคุณรับมือได้ดีกว่าที่ผมคิดนะ
ไม่ผมผมเป็นคนที่เอาจริงๆส่วนตัวเป็นคนที่ เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่า กำจัดความรู้สึกตรงนั้นอ่ะผมทำเก่งเพราะว่าผมเป็นคนที่หาความสุขง่าย
อืม อืม
ผมก็จะไม่ไม่คือผมเอาง่ายๆผมไปไล่อ่านอยู่เหมือนกันแต่ว่าช็อตที่คุณให้ผมทำอ่ะ
มีมีอะไรที่มันสะดุดสะดุดขึ้นบ้างไหมแบบเอ้ยแรงเว้ยจำได้อะไรเงี้ยมีไหม
มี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 อยู่ช็อตหนึ่ง
เช่นเช่นเช่น
ทำไมไม่หาคนมีความรู้มานำเสนอครับเออคือเป็นคำไม่หยาบนะ
เออ แต่มันแรงว่าแบบ
แต่จึกนิดนึง
แต่ว่ามึงไม่มีความรู้เรื่องบอลน่ะ
เออ
เออเออ
คือแค่อยากจะบอกว่าไม่ใช่ไม่มีความรู้แต่ก็อย่างช็อตที่คุณให้ผมทำอ่ะมันแล้วแต่ความคิดคน
แล้วก็ด้วยความที่
มันเร็วอ่ะ
เวลามันบีบด้วย
เออ
บางทีเราอาจจะตอบในสิ่งที่เราไม่ได้คิดจริงๆก็ได้
ใช่มัน
ตอบไปก่อนนะ
มันเร็วมากแล้วเวลาที่ชื่อนักเตะมันโผล่ขึ้นมา
เออ
มันเหมือนมีสองคนอยู่ในหัวเถียงกันอยู่ว่า เฮ้ยไอ้นี่ตอนฟอร์มดีเก่งนะเฮ้ยไอ้นี่ตอนฟอร์มแย่มันมันแย่มากนะแล้วพอเวลามันชื่อมันผุดขึ้นมา
อ่า อ่า ตอบเลย
บางทีมันโผล่ไปไอ้ไอ้เนี่ยมันชื่อถึงตอนแย่ไอ้เนี่ยชื่อถึงตอนเก่ง
อืมอืม
มันก็เลยมีแลบมันก็เลยกลายเป็นว่าซีดานผมแม่ง
อ่า
กลายว่าโอซิลไปเลย
โอซิลเก่งกว่าซีดาน
ถ้าใครได้ดูก็จะเห็น
เหลือจะเชื่อ
เออใครจะเห็น
ไปย้อนดูใน shorts ช่องเราก็จะเจอนะครับทัวร์ลงพี่เฮงครับ
อืมคนดูเยอะมากเลยนะเพราะคนด่าเยอะ
เยอะเยอะ ชอบชอบ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ เอ่อยังไม่ได้กดติดตามนะพวกเรานะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมกับพี่เฮงลาไปก่อน
ครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
บ๊ายบาย